遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ開ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。そんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
ความเดิมจากตอนที่แล้วที่พวกซันโซเดินทางเข้ามาในเมืองหนึ่ง พวกเขาได้พบกับหมอดูไพ่นกกระจอกปริศนา จิงอี้เซอร์ ฮักไคได้ถูกทำนายว่าความตายกำลังใกล้เข้ามาโดยชิงอี้เซอร์ และยังบอกอีกว่าหายนะครั้งใหญ่กำลังมาสู่พวกพ้องของเขาในอีกไม่ช้านี้ ระหว่างนั้นเองปีศาจยักษ์ได้โผล่ออกมา แต่แล้วปีศาจยักษ์ตนนั้นก็ถูกจัดการอย่างง่ายดาย โดยฝีมือของน้องสาวของโฮไกจิซึ่งมีนามว่าริรินนั่นเอง พวกโฮไกจิที่เป็นห่วงริรินมาก จึงได้มารับตัวน้องสาวกลับ การต่อสู้ของทั้งสองกลุ่มจึงได้เริ่มต้นขึ้น
ตอนงานเลี้ยงแห่งการต่อสู้ Lethal Trap
หมอนั่น ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมนะ
แน่ ไหนว่าจะเอาคืนเป็นเท่าตัวไงนายอ่ะ
หน่อยแก
เฮ้ย
นี่
ของจริงนะมันต้องแบบแน่
เฮ้ย ฮะ
นายอ่ะ ไม่เห็นเจ๋งอย่างที่พูดเนี่ย
อย่างแกจะไปรู้อะไรเจ้าบ้า
น่ารำคาญน่ะ
นี่ น่ารำคาญอย่างนั้นเหรอ แล้วคนอย่างแกจะสู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ แกก็เอาแต่เที่ยวสนุกไปวันๆเท่านั้นแหละ อย่างแกนะ ท่านแม่ครับ ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อท่านแม่ ไม่ว่าใครหน้าไหน ที่เข้ามาขวาง ข้าจะสู้กับมัน แม้ว่าข้า หน่อยแก ข้าต้องการจะปกป้องคนที่รัก ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามข้าจะไม่แพ้ ไอ้เจ้านี่ ยังมีหน้ามาหัวเราะอีกเหรอ
โกคู
ท่านโคไคจิ
โกคู โกคู
อะไรกัน แก
พูดบนอะไรของแกฮะเจ้าบ้า ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย มีให้กินอีกลูกมะ
ไม่มีอ่ะ งั้นเอาของฉันไปกินแล้วกัน
จ้า
เอา
พวกแกน่ะ ต้องการสู้แบบนี้ไปเพื่อใคร นี่ เพราะอะไรนะ พวกแก มีคนที่อยากจะปกป้องหรือเปล่าอ่ะ เพื่ออะไร จะแข็งแกร่งขนาดนี้ไปเพื่ออะไร ข้าน่ะมีคนที่อยากปกป้องอยู่ไม่เหมือนแกหรอก
อะไรของแกพูดอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะ ทำไมต้องต่อสู้เพื่อใครด้วยเล่า เรื่องแบบนั้น มันก็เพื่อตัวเองของซายอยู่แล้ว
เพื่อตัวเองงั้นเหรอ เอ๊ะ แค่นี้เองนั่นเหรอ อ๋อ งั้นเหรอ แค่นั้นเองเหรอ
โคไกจิ
ท่านโคไกจิคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ระหว่างสู้เราคิดเรื่องแบบนี้ มีอะไรบางอย่างที่เราขาดหายไป อิสระ ความเชื่อมั่น อัตตา เพียงเท่านั้นแหละ ที่ทำให้วันนั้นแข็งแกร่งขึ้น เพียงแค่นี้ พลังที่เด็ดขาดนั้น <laughs>
ท่านโคไกจิคะ
โคไกจิให้ข้ารับมือกับมันเองดีกว่า
ไม่ต้อง ข้าจะจัดการกับมันด้วยมือของข้าเอง ข้าจะเอาคืนมันเท่าตัว จัดการมันให้ได้
เอาแซ่ ฉันก็เหมือนกันถ้าได้กลับไปอีกเท่าตัวอีกก็อย่ามาว่ากันนะ
แก แล้วอย่ามาร้องอดโอยทีหลังล่ะ
นั่นมันคำพูดของข้านะหากเล่า
โอ้ยโอ้ยท่าทางสนุกกันใหญ่เลยนะ แต่ว่าอุตส่าห์มีงานเลี้ยงทั้งทีมันก็ต้องคลึกโครมมากกว่านี้หน่อยสิ งั้นเดี๋ยวข้าจะช่วยให้เอง รับรองว่าสนุกแน่ๆโชฮักใครเอ๊ะ ไม่สิโจโกโนสินะ โจโกโน ด้วยรักแด่เจ้าเลยล่ะนะ
อ๋อ โอ้โห ระวังด้านหลัง
เออ
นี่เรื่องอะไร หวังว่าจะสนุกกันนะพวกแก <laughs>
โกคู ระวังด้านหลัง
เออ
อะไร
มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย ย่า
โกคู
ท่านโคไกจิ
ฮะ
บ้าเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โกโจ
ฮะ ไม่เป็นไรนะครับ
ทำอะไรของนายอะฮะ
รีบหนีเข้าเร็วสิฉันจะไม่ไหวแล้วนะ
หนีงั้นเหรอพูดอะไรของนาย
ไม่ใช่เวลามาพูดมากนะเจ้าบ้าเนี่ยพลังมันเยอะมากเลยอ่ะ นี่ เฮ้ย โทษทีนะ ต้องให้เป็นพระคุณ พูดอะไรแบบนั้นเล่าฮะ วิ ข้าจะจัดการมันเองอย่ามาเกะกะก็แล้วกัน งั้นเราพักรบกันชั่วคราวนะ
แปลกจังเลย เจ้านั่นน่ะข้าก็จัดการไปเมื่อกี้นี้แล้วนี่นา
นี่
มีอะไรเหรอ
ใครใช้ให้ทำ
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นไปนั่ง
หัวเถิก
ข้าซะดีไหมเนี่ย
ผู้รับใช้ ทำไมรูปร่างเป็นแบบนั้นล่ะคะ
นั่นไม่ใช่ผู้ที่พวกคุณส่งมาสินะครับ ถ้าอย่างนั้น ก็คงจะเป็นฝีมือของชิงอี้เซอร์ ไอ้เจ้าบ้านั่น มันต้องการอะไรกันแน่นะ ทำไมถึงได้ทำแบบนี้ โกโจ
โถ่เอ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
หน่อย ตัดแขนตัดขามันคงไม่มีความหมายสินะ ถ้าไม่จัดการให้มันจบแบบนี้ลำบากแน่
ให้ข้าจัดการมันเอง
นายคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ
ก็ลองดูก็แล้วกัน
ท่านโคไกจิคะ
เดี๋ยวนี้
คุณยาโอเนะ คุณยาโอเนะครับ
เดี๋ยวนี้ ถ้างั้น ฉันฝากเธอก่อนนะ
ฮะ
โกคู
ว่าไง
เจ้าพอจะหยุดความเคลื่อนไหวของเจ้าพูดนี้ได้ไหม
อะ
หากมีเวลาสักหน่อย ข้าจะใช้มนต์อสูรอัญเชิญออกมาได้ ถ้าจะลดเจ้าบ้านนี้ก็มีวิธีนี้เท่านั้นเองน่ะ
ได้ เดี๋ยวจัดให้
โจลิง
ฮะ
ข้าน่ะ ข้าสู้เพื่อตัวข้าเท่านั้น ฉะนั้นอย่ามาเกะกะนะ
<laughs> งั้นหรอกเหรอ ชักสนุกแล้วแซ่
เข้าใจไหม แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นแค่หยุดการเคลื่อนไหวของมัน แล้วข้าจะจัดการกับมันเปรี้ยงเดียว
เชื่อมือฉันได้ โฮไกจิ
เจ้าลิง แล้วเรามาสู้กันต่อนะ
ได้ ยังไงก็อย่าเล็งให้พลาดกันแล้วกันนะ
รู้แล้วรีบไปให้ไวๆเลยแก
ลองสารพัดนึก
พวกบ้าน่ะ รู้บ้างไหมเนี่ยว่าเป็นศัตรูกัน
ก็เหมือนกับที่ใครให้บางคนขี่คอนั่นแหละ
นี่ฉันเองก็อยากเข้าไปแจมด้วยเหมือนกันนะ เจ้าเนี่ย เมื่อกี้ฉันจัดการทีเดียวก็เรียบร้อยไปแล้ว
ตกลงว่าพวกเธอนี่อยู่ข้างไหนกันแน่ล่ะจ๊ะ
ทำไมล่ะ
ทำไมก็ลงมาได้แล้ว
ยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ
Evil spirit, wake, rise from your slumber in the demon plane and be made manifest.
เชื่อในตัวพี่ชายของ เธอเถอะ
I summon you from your sleep to wake in this world and protect the souls of the living.
อ๋อ รู้ท่าทางจะเข้ากันได้ดีนะฮะ
ยะยะ เฮ้ย
แหมพอเจ้าเนี่ยมันเหมือนเพื่อนกันมากกว่านะ <laughs> สนุกกันให้เต็มที่เถอะ โจโกะโนะ
Come, fiends of flame, fires of hell, I call on you. Inhabitants in the other world, I draw upon your power in this one. Show me your strength and light. I conjure up your presence in a mighty flame, so that I may send my enemies back from where they came.
ยิ่งของสำคัญมีค่ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งคุ้มค่าที่จะฆ่าให้ตายไปเท่านั้น
ยา
นี่โจโกะเนาะ ของสำคัญของแกมีมากจังเลยนะ
ฮะ
เฮ้แบบนี้ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ นะ
จัดการเลยโฮไกจิ
ลงไปซะโคคุข้ามีสิ่งที่อยากจะบอกกับแก ข้าจะเลือกเดิน ไปตามทางของข้าเท่านั้นแกอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไป ข้าแค่เลือกทำในสิ่งที่ข้าอยากทำเท่านั้น ดังนั้นข้า จะต่อสู้เพื่อตัวของข้าเอง
อย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอาเลยดิจัดการเลย
อ๋อ
โฮไกเจ
ไปเลย อสูรโลกัน
ทางตะวันออกดูเหมือนจะมีการร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่นะ
ค่ะ ท่านโคไกจิเพิ่งถูกเรียกออกไปเดี๋ยวนี้เอง
อ๋องั้นเหรอ
แล้วจะเอายังไงต่อล่ะครับ
เรื่องนั้นน่ะข้าไม่สนใจหรอกนะ
เหรอครับ งั้นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ข้างไหนสินะครับ
นี่แล้วเรียรินปลอดภัยดีหรือเปล่า
โอ้ อันเคียกูเมงก็เป็นห่วงลูกของตัวเองเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ก็แน่อยู่แล้วในการคืนชีพกิวมาโอครั้งนี้ไม่ว่าอย่างไงเราก็จำเป็นต้องใช้เด็กนั่นนี่นะ นี่ใช่ไหมล่ะจ๊ะ ด็อกเตอร์นี่ ไงเจ้าเองก็รู้เรื่องนี้ดีใช่ไหม
ไม่หรอกครับ ข้ามาที่นี่เพื่อทำการวิจัยให้ท่านมันก็เท่านั้นเองล่ะครับ
จะพูดยังไงก็ช่างเถอะ ข้าต้องการให้กิวมาโอคืนชีพขึ้นมาก็เท่านั้นเอง สิ่งใดที่ข้าต้องการข้าจะต้องเอามันมาให้ได้ด้วยตัวของข้าเอง เพื่อคนรักของข้า ข้าจะทำทุกอย่าง
เป็นการสำเร็จไหม
เหมือนจะใช้ได้นะ
โคเกจิ
วันเนี้ย ข้าคงต้องขอกลับก่อนนะ มันดันมีตัวขัดจังหวะนะ ข้าเคยมีความข้องใจในเส้นทางที่ข้าเดินมาก่อนนะเนี่ย ก็เลยคิดว่าการมาต่อสู้ทั้งที่ยังลังเล อาจจะเป็นการเสียมารยาทต่อพวกเจ้าเหมือนกัน แต่สำหรับข้าแล้ว ยังมีสิ่งที่สำคัญมาก รอข้าอยู่ และเพื่อตัวของข้าเอง
ที่ว่าจะเอาคืนเท่าตัวยังไม่ครบเลยนี่นา
ติดไว้ก่อนก็แล้วกันนะแล้วข้าจะเอาคืนทบต้นให้
ซันโซ วันนี้สนุกมากเลยไว้มาเล่นกันอีกนะ
ใครจะเล่นด้วยกับแกแล้วอย่าเด็กบ้า
คราวหน้าก็อย่าลืมของฝากด้วยก็แล้วกันนะ ทางแกก็เตรียมน้ำชารอไว้เลยล่ะ
รักษาบาดแผลให้ดีๆนะครับ
ทุกคนก็รักษาตัวด้วยนะคะ
ยังมาบอกว่าให้รักษาตัวด้วยนะ
<laughs> เป็นศัตรูที่เล่นด้วยยากจริงๆฮะ
ดูท่าว่าพวกนั้นเอง ก็เป็นหมาตัวหนึ่งของใครคนหนึ่งอยู่ ใครคนหนึ่งที่กำลังคืนชีพกิวมาโอเจ้าบ้าคนนั้นกำลังถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือเพื่อเรียกความวุ่นวายให้กลับมายังโลกใบนี้ คนที่อยู่เบื้องหลังโคไกจิ เป็นศัตรูที่เราต้องจัดการ
ยังไงก็ตามรีบออกไปจากเมืองนี้ก่อนเถอะนะครับ
จริงด้วย
ฮะ หินที่เป็นตัวแทนภูตนั่น นี่เป็นตัวจริงของภูตเมื่อกี้เลยสินะ
แกมีดวงตาของคนบาปที่ไม่อาจชำระล้างได้
อาใครเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะฮะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ เรารู้จักมาก่อนเคยที่ไหน เขาเป็นใครกันแน่
そう人が良さそうな顔でやってくる。突然の悲劇も疑うことはなく嘆くことせず黙ったままで上を見上げるんだ。どんなありふれたしも演じ続ける。夢とか希望とか夢にさ、きっと誰にとっても同じことだろう。You must fight against yourself. The sun sets and the new day comes. You pretty gets one chance about eyes from the influences. You'll never answer to the limit. Go forward now. 張り詰めたプレッシャー隣り合わせで誰に抱いても敵に笑う。きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
คัมภีร์พวกเนี้ยมีความสำคัญขนาดนั้นเชียวเหรอ ไม่น่าพวกนั้นถึงอยากได้ งั้นพวกเราคงปล่อยให้พวกมันไปไม่ได้ นายดูแลมันให้ดีๆก็แล้วกันนะ เป็นหน้าที่ของนายนะซันโซ แต่ว่าจะมีพวกแบบไหนโผล่มาเล่นงานเราอีกอะ ตอนต่อไปของไซโยกิพบกับ นักบวชตัวปลอม อย่าพลาดกันนะครับ